ที่มาที่ไปก็คือ กลุ่มก็มีการสานสานตะกร้าด้วยเชือกเชือกวิทยาศาสตร์เนาะคราวนี้ก็ก็พาศึกษาดูงานกระทรวงพลังงานเนาะกว่าจะไปได้ก็ยาก <laughs> ยากเหมือนกัน akara ก็ พาไปดูงานเรื่องหญ้าแฝกพอดีไปเจอเรื่องเกลียวเชือก ก็จะนำมาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่เราทำกันอยู่ ก็เพื่อลดต้นทุนแล้วก็นำมาปลูกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็อนุรักษ์น้ำรักดินแล้วก็นำใบมาทำผลิตภัณฑ์ต่อยอดก็ทางบ้านก็มีงานทำ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ลูกได้หลานกลับมาอยู่บ้านมีงานทำ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแต่แถวๆนี้ทั้งตำบลก็ได้รับสิ่งดีๆกับเหมืองทองค่ะ